สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเฮียโมดนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา รีวิว ข้อดีข้อเสียของปืน Glock สี่สิบสาม สำหรับ สำหรับตัวผมนะ ว่ามันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงนะ แล้วก็มาจะบอกว่าใช้ลูกกระสุนอะไรอยู่นะตอนนี้นะครับผม ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมมาซื้อมาเป็นกระบอกแรกของผมเลยนะ ก็ซื้อมาประมาณเก้าปีละ นะ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าที่จะเริ่มสนใจปืนครั้งแรกนี่ก็จากการติดตาม เอ่อคลิปใน YouTube อ่ะ อืม ก็คือช่องน้องเต้อ่ะ เต้ เอ็กซ์ไฟเออร์ นั่นแหละ เออ แล้วเห็นน้องเขารีวิวแบบดิบๆเถื่อนๆเลย เดี๋ยวปืนไปคลุกดินคลุก ฝุ่นคลุกโคลนอ่ะ เออ แล้วก็ปืน Glock สิบเก้านะ แต่ตัวน้องเอามารีวิวอ่ะ คือซึ่งเราเห็นแล้วเออ มันก็น่าสนใจดีนะ แล้วตอนนั้นเหมือนกับว่าเราก็เพิ่ง เพิ่งวัยรุ่นน่ะ อย่างที่บอกอ่ะ ที่บอกในคลิปที่โดนจับอ่ะ มันกำลังห้าวอ่ะ อยากมีอ่ะ ว่างั้นเถอะ เออ ของเล่นของผู้ชายมีไม่กี่อย่างหรอก มีเครื่องเกม มีอาวุธปืนอะไรพวกนี้ มีรถ ความชอบของผู้ชายมันมีประมาณนี้แหละนะ อันดับแรกเราก็ดูเลยว่าสภาพ ดูสภาพก่อนเลยว่าเก้าปีอ่ะ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมยิงไปน้อยมากนะ ประมาณสักสามกล่องได้มั้ง จะยิงลูกจริงมาตลอดนะ ก็ด้วยความที่ยิงน้อยด้วยแหละ อืม เราก็อยากจะให้ลูกดีๆที่สุด อันนี้ดูสภาพนะ อันดับแรกเราก็กดความปลอดภัยนะ แล้วก็เคลียร์ปืนก่อน นี่นะ ไม่มีกระสุนนะ ถอดแม็กเลย แล้วก็ เทียบไป โอเคนะ เนี่ย อันนี้คือดูสภาพปืนก่อน อันดับแรกดูสภาพปืนก่อน ผมก็ด้วยความที่ใช้น้อยนะ แต่ประมาณทุกๆเดือนก็จะมาชุบน้ำมันนะ ชุบน้ำมันเช็ด แล้วก็ถ้าทุกๆครั้งที่เรายิงปืนเสร็จผมก็จะล้างปืน แล้วก็ทาจาระบีตามจุดต่างๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะปิด มีเลขปืนนะก็ปิดนะ นี่ ดูนะ นี่ ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะ เราหลักๆแล้วอ่ะ เราจะดูดูแลแค่ชุดบน เพราะชุดบนเนี่ยมันเป็นเหล็ก สนิมจะมาก็จะมาตรงนี้แหละ เนี่ย มันจะเป็นโพลิเมอร์ มันจะเป็นโพลิเมอร์ คือแทบไม่ต้องดูแลอะไรมากเลย เนี่ย คือไม่ต้องสนใจเลย สนิมไม่มาแน่นอนเนี่ย ต้องระวังแค่ชุดนี้ก็พอ เนี่ย ดู ของผมก็เป็น night sight ด้วยนะ สูตร night sight นะครับ นี่ก็สภาพก็อยู่ว่าโอเคอยู่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีร่องมีรอยจากการใช้งานนิดหน่อย ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ เก้า ปีสภาพอยู่ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยจุดสำคัญมาอยู่ตรงเนี้ย พยายามดูแลดีๆ ของผมก็จะมีสนิมนิดๆ เพราะว่าจุดนี้เป็น เป็นจุดที่จับต้องชักไง เหงื่อเราเนี่ย จะโดนตรงนี้เยอะ เพราะฉะนั้นก็หมั่นชุบตรงนี้ให้เยอะๆ น้ำมันอ่ะ มันจะมาก็จะมาตรงช่วงนี้แหละ กับช่วงราวๆเนี้ย เห็นไหมของผมเนี่ยจะมีเหมือนเหมือนเหมือนมีสนิมหลุมหน่อยนึงเห็นไหม เนี่ยผมต้องทาน้ำมันเยอะเลย เนี่ยสนิมเขาเรียกว่าสนิมหลุมเนี่ย นี่ขนาดว่า ทุกเดือนนะ ก็ยังมีมาหน่อยเพราะเวลาเราใส่ซองเราใส่ไปซองมันจะอยู่ประมาณนี้ตรงนี้มันจะล้ำออกมามันจะโดน เนี่ยจุดข้อระวังนะ เนี่ยนี่ขนาดเป็นปืนที่แบบว่าดูแลง่ายที่สุดแล้วนะ ข้างล่างโครงจับเป็นโพลิเมอร์นี่เป็นเหล็กนะถ้าเป็นเหล็กทั้งดุ้นผมว่าแม่งของผมนี่ไปอ่ะถ้าเป็นมีลูกซองก็ ไปอ่ะ อันดับแรกก็เราจะมาบอกข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีสำหรับผมเลยเนี่ยคือแต่แต่ละคนเนี่ยความชอบไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนน่ะเป็นแบบไหนนะของผมเนี่ยเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ไม่มีแบบไม่สามารถพกได้อ่ะ เออเราก็ต้องเอาที่มันพกซ่อน ได้มากที่สุดแล้วช่วงก่อนที่ผม สนใจเนี่ยผมก็อยากจะได้ที่เป็นแบบว่า พกซ่อนหนึ่งอันดับอันดับหนึ่งก็คือพกซ่อน แล้วเนียนๆกับสองผมต้องการเป็นลูกเก้า ลูกเก้ามมนะผมก็เลยเออในบรรดาลูกเก้าเนี่ยผมว่าอันนี้แม่งเล็กสุด แล้วก็ได้มาหกนัดแม็กนึงใส่ได้หกนัด นี่คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะคือหนึ่งพกซ่อน แล้วก็สองแล้วก็เป็นลูกเก้าด้วยก็คือลูกโอเคอะมาตรฐานไม่ได้ลูกเล็กไปไม่ได้จุดสามแปดศูนย์นะอันนั้นถ้าเป็นจุดสามแปดศูนย์อะ มันจะเล็กกว่านี้อีก แต่คือผมตัดไปเลยตั้งแต่ข้อแรกก็คือผมผมต้องการลูกเก้าก็เลยทอยก็เป็นตัวนี้แล้วข้อดีที่สองก็คือดูแลง่าย สำหรับผมผมว่ามันคือดูแลง่ายเพราะว่า มันโครงมันเป็นโพลิเมอร์อะแล้วข้างบนเป็นแค่เหล็กคือเราดูดูแลแค่ตรงเนี้ยแล้วมันสามารถถอดง่ายอะชิ้นส่วนมันไม่เยอะอะ เออผมผมก็เลยดูจากรีวิวแล้วเออผมว่ามันโอเคเนี่ยถอดแบบ เราถอดง่ายอะเนี่ยมันมีไม่กี่ชิ้นอะจริงๆเนี่ยเนี่ยนี่ก็โครงนี่คือเบามากเลยนะ เนี่ย ถอดง่ายมันมีไม่กี่ชิ้นเนี่ย นี่นะครับเนี่ยมีแค่นี้เอง เนี่ยมีแค่นี้เองคือเสร็จแล้ว เนี่ย ถอดประกอบง่ายดูแลง่ายเป็นจุดๆเนี่ยมีแค่นี้เองก็คือมันเป็นมันเป็นข้อดีของมันเลยนะ คือข้อดีอย่างที่สองก็คือดูแลง่ายนะครับแล้วก็ พกซ่อนข้อแรกคือพกซ่อน และอันดับสามคือเบา เบาจริงอะ ส่วนเรื่องราคาเราไม่พูดถึงเลยนะ ราคาผมว่ามันก็จับต้องได้นะแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะ ราคาแต่ตอนนั้นผมได้มาก็ประมาณ ประมาณเอ่อ เจ็ดหมื่นกว่าจำไม่ได้แล้วประมาณราวๆนั้นแหละ ถือว่าโอเคเลยแหละ ส่วนข้อเสียมันก็มีนะ แต่อย่างว่าแหละข้อเสีย มันก็ หนึ่งคือลูกน้อย มันมีแค่หกนัดอะ ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นปืน subcompact อะ มันจะให้มาเยอะมันก็ผิดวัตถุประสงค์ของมันนะครับ หกนัดแต่สำหรับบางคนก็จะไปต่อส้นนะ เพิ่มอีกสองนัดบ้างสามนัดบ้างแต่มันก็จะยาว นะส่วนอีกคนนึงสำหรับมือใหญ่อย่างผมเนี่ยมือใหญ่นะ เวลา พอคนสำหรับคนมือใหญ่เนี่ยจะจับไม่ค่อยถนัดแหละ มันก็จับไม่ถนัดจริงอ่ะแต่ก็คือถ้าเราฝึกฝนจนมันชินอ่ะ ผมว่ามันก็ได้อยู่แหละ สำหรับแบบสำหรับเราไม่ได้ไปไปบู๊กับใครอ่ะสำหรับแบบว่าเอ้ยที่มันแบบประชิดตัว แล้วเรามาถึงเรามีภัยมาถึงตัวแล้วเราประชิดตัว มันก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะแต่ถ้าให้แบบว่าเต็มไม้เต็มมืออ่ะมันก็สู้พวก Glock สิบเก้าไม่ได้หรอก เนี่ยดูนะสำหรับคนมือใหญ่นะ เนี่ยเนี่ยดูดิ ปืนนี่เล็กมากนะดูดิเท่าฝ่ามือผมอ่ะ เนี่ยเวลาจับเวลาเวลาจับมันเห็นไหมก้อยอ่ะนิ้วก้อยมันหายไปใช่ไหม เห็นไหมนิ้วก้อยมัน grip ไม่ได้จริงๆมันจะมีแถมตัว magazine ที่มันมีที่ grip นิ้วก้อยมานะแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์ มันก็จะช่วยนิดหน่อยเนี่ย เล็กกว่าดีนะถือว่าโอเคนะ จริงๆข้อเสียมีไม่เยอะหรอกถ้าคุณจุดประสงค์คุณคือพกซ่อนอ่ะ มันก็แทบจะไม่มีเลยมันก็ลูกน้อยมันก็ตัดไปถ้าคุณไม่ชอบถ้าคุณไม่ต้องการพกซ่อนคุณก็ไปซื้อตัวใหญ่ก็แค่นั้น ส่วนเรื่องดูแลรักษา ก็ดูแลง่ายเออแล้วข้อดีอย่างหนึ่งที่คือลืมบอกก็คือมันผมว่ามันก็เป็นมาตรฐานนะของอเมริกา Glock กับบริษัท Glock มันก็แพร่หลายอะ อารมณ์อะไรอะอุปกรณ์แต่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะคนใช้มันก็เยอะมันก็ได้มาตรฐานของอเมริกานะขึ้นชื่อ นะครับประมาณนี้แหละรีวิวบ้านๆนะส่วนลูกเนี่ยผมจะใช้ตั้งแต่ซื้อมาเลยผมจะใช้ตัวรุ่นนี้ ลูก ลูกผมใช้ของ Bullet Bullet Master นะลูกไทยนะ ก็อยู่ราวๆพันกว่าบาทพันหกพันแปดราวๆนั้นนะผมใช้หัวรูเลย ตัวนี้หัวรู Full Metal Jacket หัวรูนะ เพราะว่าดูจาก ดูจากข่าวแล้วที่พ่อตายิงกับ ยิงกับลูกเขยอะ เอออันนั้นอะที่ยิงกันแล้วแบบ หัวน่าจะหัวธรรมดาหรือเปล่ายิงแล้วแบบโอ้โหนั่นแม่งก็วิ่งแบบ เหมือนไม่ได้โดนยิงอะวิ่งบ้าวิ่งเข้ามาใส่สุดท้ายพ่อตาตายผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะเขาใช้ลูกธรรมดาหรือเปล่าไม่ใช่หัวรูหรือเปล่าแต่ก็ถ้าใช้หัวรูผมว่าก็น่าช่วยได้มากกว่านี้นะแต่ทางที่ดีถ้าเจออย่างนั้นลูกซองก็จบกว่า อืม เพราะฉะนั้นก็มีหัวรูก็ถือว่ามันก็ไม่แพงเกินไปสำหรับบุคคลทั่วไปที่จะมีได้ แล้วก็ประสิทธิภาพก็ดีกว่าหัวธรรมดาแน่นอนนะ วันนี้ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากก็ อยากให้ทุกคนได้ดูประกอบการตัดสินใจนะสำหรับ Glock สี่สิบสามผมว่ามัน คือถ้าถ้าเอาความรู้สึกของตอนนี้ เราย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีก่อนอะผมก็ยัง ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้อยู่นะผมว่ามันก็โอเคอะลูกเก้า ลูกใหญ่พอสมควรแล้วก็ห้านัดหกนัดมันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกก็คือเราอาศัยว่าเรายิงเพื่อหนียิงเพื่อเปิดทางหนีอะปึ้งปึ้งปึ้งแล้วเราก็หนีเราไม่ได้แบบว่าเป็นปืนที่แบบว่าตั้งหลักสู้อย่างพวก Glock สิบเก้าที่แบบสิบห้าสิบหกนัดอันนั้นคือแบบเป็นปืนเจ้าหน้าที่อ่ะเป็นปืนแบบบู๊อ่ะเป็นปืนแบบว่าต้องสู้อ่ะของเรานี่คือเป็น subcompact จุดประสงค์ก็คือถ้าเกิดเรามีเหตุพวกเรายิงปึ้งแล้วก็หนีไงแค่นั้นพอเราไม่ได้แบบว่าไปตั้งหลักสู้กับใครเพราะยังไงตั้งหลักสู้หกนัดมันก็ มันมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก คือแบบ คุณยิงคุณคุณคุณต้องแม่นจริงๆหกนัดคุณถึงเข้าเป้าคุณตื่นเต้นเอ่ยอะไรเอ่ย มันสามสี่นัดยังยิงไม่ตรงเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกฝนน่ะเพราะฉะนั้นปืนนี้มันก็โอเค สำหรับ สำหรับคนที่แบบว่าป้องกันตัวโดยแท้จริงนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ในวันนี้ เฮียโมทลาไปก่อนนะถ้าชอบก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ